สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับยูยะอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามี item ที่ดังใน TikTok มาก แล้วก็จะนำเสนอนะคะ ก็คือทรีทเมนต์นมม้าท่า นี่นะคะเขาเขียนไว้เลยว่า Horse Milk นะคะ เป็นทรีทเมนต์นมม้าจากแบรนด์ชื่อแบรนด์ว่า khunchan นะคะ เจ้าของก็คือคุณพราวนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าทรีทเมนต์ตัวเนี้ย จะช่วยให้ผมที่เกือบตายแล้วฟื้นได้นะคะ ซึ่งเราก็ได้ลองใช้ไป 2 ครั้งถ้วน แล้วก็ผลลัพธ์ก็คือน่าประทับจิตมากนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูผมเราก่อนนี่ นี่คือผม ที่แค่ สระเมื่อคืนนี้นะคะ ตอนนี้เช้าแล้วนะ ทุกคนจะเห็นนะคะว่าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเนาะ ก็ เมื่อคืนนี้ ได้สระนะคะ แล้วก็นอนหลับไป ปกติเช้ามามันจะเริ่มมีกับแบบว่า คันๆ หรือว่ามันจะแบบหนังศีรษะจะเริ่มมันนะคะ เป็นคนที่หนังศีรษะนะคะค่อนข้างมันง่ายนะคะ แต่หลังจากใช้ตัวนี้ไปนะ ตอนนี้หนังศีรษะดูแบบว่าเบาสบายมากนะคะ ผมเนี่ยรู้สึกว่ามันนุ่มนะคะ แต่ความเสียคือมันก็ยังมีอยู่แหละ แต่มันดีขึ้นมากนะคะ ซึ่งใครที่รอตำตัวนี้อยู่ก็ไปตำได้นะคะ ไม่เสียหายอะไรนะคะ ก็ เป็นทรีทเมนต์ตัวหนึ่งที่เราว่าดีเลยนะคะ เนื้อของเขาจะเป็นแบบนี้จะเห็นรอยควักนะคะ <laughs> นี่เนื้อจะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบ ไม่หกนะคะ จะเป็นแบบ ขุ่นๆเป็นขุ่นๆ กลิ่นก็มีความกลิ่นแบบขนมขนม บอกไม่ถูกอะทุกคน กลิ่นมันบอกไม่ถูกจริงเหมือนหมากฝรั่งเหมือนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนต้องไปลอง <laughs> กระปุกนี้นะคะ ราคาข้างกระปุกเนี่ยบอกไว้ว่า 590 นะ แต่ขายใน TikTok อยู่ 390 นะคะ ซึ่ง ด้วยความที่อยากลองตอนแรกก็เลยไป search ใน Shopee แล้วก็ไปเจอกระปุกละ 180 กว่าบาทนะคะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าของแท้หรือของไม่แท้นะคะ แต่รู้สึกมันแตกต่างจากอันนี้นะคะ คือกลิ่นเขาจะมีความชัดกว่า แล้วก็เวลานวดไปแล้วไม่ขึ้นฟองนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคนละล็อตกันหรือว่ายังไงนะ แต่ชัวร์สุดก็คือซื้อที่ เพจหรือว่าไลน์ khunchan นะคะ เขาจะมีเขียนไว้ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ เห็นไหม ไลน์แอด khunchan นะคะ ก็จะมีเลขที่ใบรับจดแจ้งอะไรต่างๆนะคะกระปุกก็คือ cheap อย่างที่เขาบอกมา อันนี้คือไม่ได้ด่านะ แต่เจ้าของแบรนด์เขาเคลมเองว่ากระปุกเขา cheap นะคะ ซึ่งก็ cheap จริงนะคะ ตอนมาเนี่ยจะมีซีลนะคะ เป็นซีลพลาสติกนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยจะไม่มีถุงนะคะ เหมือนเคยเห็นล็อตแรกๆมันจะมีถุงปะล็อตหลังนี่เป็นเนื้อทรีทเมนต์อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ไม่มีถุงใส่มานะ ใครที่กำลังอยากได้นะคะ ก็เดี๋ยวอย่าทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันเนาะว่า ซื้อมาจากไหนนะคะ แล้วก็จะบอกว่า ของแท้แน่นอนนะคะที่ ซื้อมา <laughs> โอเค ใครที่สนใจก็ไปตามๆกันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้เราก็ไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย